สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 ตรงกับปีเถาะนะคะ เรามาถึงชาวราศีกุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนามาดูนะคะว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม มีอะไรที่ติดขัดไหม มีอะไรที่จะต้องแก้ไขไหม หรือว่าชีวิตในช่วงเดือนเมษายนนี้มีอะไรโดดเด่นเกิดขึ้นมาบ้าง และท้ายคลิปมาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวง 3 หัวข้อนะคะ แล้วคลิปนี้พิเศษนะ มาดามหลังจากห่างหายไปนาน มาดามจะให้ตัวเลขนำโชค 3 หมายเลข หรือคือตัวเลขมงคลโอ้พูดผิดพูดเพี้ยนขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขมงคลสำหรับชาวราศีกุมนะคะว่า เป็นเลขอะไรอ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่า ชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนนี้มาดูชีวิตโดยรวมก่อนเขาบอกว่าชาวราศีกุมเป็นช่วงของการที่เรียกว่าการงานโดดเด่นนะคะ การงานโดดเด่นมีความสามารถ เฉพาะทางหลายด้านไม่ใช่ด้านเดียวสำหรับชาวราศีกุมเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว พอเรียนรู้แล้วคุณจะเป็นเร็ว แล้วคุณก็จะมีความสามารถหลายด้านหลากหลายเลยในช่วงเดือนนี้ คิดอยากจะหยิบจับทำอะไรหรือคิดที่จะทำอะไรอย่างที่ตัวเองไม่เคยทำคุณก็สามารถที่จะไปดูเขาสักแป๊บหนึ่งคุณก็จะสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นชีวิตของ ชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้ การงานโดดเด่นแต่เขาบอกว่าอย่าอยู่นิ่งกับที่นะ ในเดือนเมษายนนี้คุณควรที่จะเปิดตัว คุณควรที่จะออกสู่สังคม ออกสู่โลกกว้างให้คนได้รู้จักตัวคุณ อย่าเก็บตัวเงียบจนเกินไปเดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ มันจะหายไป เขาบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้มันจะมีงานท้าทายความสามารถของคุณเข้ามา ซึ่งเป็นงานที่คุณยังไม่ถนัด หรือเป็นงานที่คุณอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อนเลย แต่คุณคิดว่าคุณทำได้ แล้วคุณจะทำ แล้วในที่นี้ถ้าถามว่าแล้วทำแล้วจะทำได้ไหมทำได้และประสบความสำเร็จ จะทำให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และมีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะ ก้าวขึ้นมาสู่แนวหน้า หรือมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอ่ะเรามาดูเรื่องการงาน เฉพาะเจาะจงไปก่อนเลยสำหรับชาวราศีกุม <coughs> ชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะเขาบอกว่าการงานของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวงานประจำถ้าเป็นงานประจำเนี่ยงานเกี่ยวกับด้านการพูด ก็ประสบความสำเร็จถ้าทำเกี่ยวกับด้านการพูดเนี่ยเขาบอกว่าหรือถ้าไม่ว่าคุณจะทำงานด้านใดต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำงานด้านใดก็สามารถทำได้ทั้งนั้นแต่คำพูดคำจาของคุณเนี่ยมันโดดเด่นมากกว่าอย่างอื่นคุณสามารถพูดจาโน้มน้าวให้คนเชื่อถือได้นะคะโดยเฉพาะถ้าใครเป็นเซลล์ใครเป็นเซลล์นี่ถือว่าดีเลยทีเดียวยอดขายพุ่งกระฉูดเลยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแต่เหนื่อยนะต้องบอกก่อนเลยว่าต้องเหนื่อยมากหน่อยต้อง present มากหน่อยต้องทำงานหนักกว่าชาวบ้านเขาแต่ยอดของคุณพุ่งกระฉูดมากกว่าคนอื่นเขานะคะแต่ถ้าเกิดว่า บางคนบอกอ้าวเราไม่เป็นเซลล์ทำงานอย่างอื่นไม่ได้หรือไม่ว่าจะเป็นทำงานเกี่ยวกับด้านครูบาอาจารย์ก็มีคนเคารพนับหน้าถือตาเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปหรือจะเป็นนักพยากรณ์ก็ได้หรือจะทำงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดจะโน้มน้าวคนได้ดีเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็เรียกว่าคุณน่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยากทำอะไรหยิบจับทำอะไรคุณสามารถทำได้หมดคุณเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเดียวในเวลาเดียวกันคุณสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะในช่วงเดือนนี้บอกได้เลยว่าแอคทีฟตัวเองมากเลยทีเดียวทีนี้มาดูเรื่องการเงินเขาบอกว่าการเงินมีรายได้เข้ามาหลายทิศหลายทางนะมากกว่าหนึ่งทางขึ้นไปแน่นอน อยู่ที่ความขยันความกระตือรือร้นของคุณถ้าคุณเอาแต่นั่งเฉยๆแล้วรอว่าอุ้ยหมอดูดูไว้ว่าเดือนนี้มีเงินเข้าหลายทิศหลายทางแต่ฉันนั่งเฉยๆแล้วเงินมันจะมาจากตรงไหนใช่ไหมคะมันมาจากความกระตือรือร้นของคุณถ้านั่งเฉยๆมันจะไม่ได้นะคะไปรอบุญหล่นทับบุญมันไม่มาหล่นทับเรานอกจากเราไขว่คว้าหาเขาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้เหนื่อยมากกว่าชาวบ้านเขาแต่รายได้ดี แต่ก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายสักนิดนึงเป็นคนที่มีเรื่องเดินทางอยู่ตลอดเวลาอาจที่จะทำให้คุณเนี่ย หมดไปกับการเดินทางหรือหมดไปกับเรื่องยวดยานพาหนะหรืออาจที่จะเป็นคนที่กำลังมีเป้าหมายอยู่ว่าสำหรับบางคนนะต้องบอกก่อนสำหรับบางคนอาจจะมีเป้าหมายของการที่กำลังอยากจะซื้อรถอาจจะหมดไปกับการซื้อรถซื้อราคันใหม่เกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างความรักสำหรับคนโสดคนโสดเขาบอกว่าคุณจะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า แต่มันเป็นการที่ทดลองคบกันดูก่อน ถ้าไปกันได้เข้ากันได้ก็สานต่อถ้าเข้ากันไม่ได้ก็ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีกุมเองในช่วงนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีนะมีคนจะเข้ามาแต่ยังไม่ได้หมายความว่าจะจริงจังด้วยแล้วคนที่เข้ามาถ้าจะถามว่าคนที่เข้ามาเป็นคนยังไงคนที่เข้ามาเป็นคนค่อนข้างที่จะรักอิสระไม่ชอบการผูกมัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาถูกผูกมัดเขาจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นัก แต่ว่าถ้าคบกันแบบว่า เหมือนทดลองคบกันดู ปรับตัวเข้าหากันได้ก็ไปต่อถ้าปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ก็แยกย้ายแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วชาวราศีกุมใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยากจะมีลูกมีเกณฑ์ของการจะท้องนะมีโอกาสได้มีบุตรนะคะ <coughs> ในเดือนนี้ ใครอยากมีลูกก็มีเกณฑ์ของการท้องได้แต่เขาบอกว่า ท้องแล้วต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมันมีโอกาสที่จะหลุดง่ายแต่สำหรับคนที่ เป็นแฟนกัน แล้วมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งมีเกณฑ์ของการท้องแบบไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้นน่ะ คุมให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าท้องมาแล้วไปทำร้ายเขามันจะเป็นบาปติดตัวไปตลอดชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นน่ะดู ถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่ก็ต้องคุมให้ดีๆนะ ป้องกันหลายๆชั้นเลยไม่งั้นคุณก็จะต้องรับผิดชอบชีวิตชีวิตหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นมาอ่ะมาดูถึงเรื่องสุขภาพสุขภาพของชาวราศีกุมในเดือนนี้จัดว่าดีนะ ถือว่าแข็งแรงมากนะคะชาวราศีกุมวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงก็จะมีเป็นห่วงอยู่แค่เพียงเรื่องเดียวคือออฟฟิศซินโดรมอาจจะนั่งทำงานอยู่กับที่นานเกินไปปวด คอหลังบ่าไหล่นะคะ แล้วก็เอวหลังสะโพกต้นขา จะมีปัญหาเป็นออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้นได้แต่สำหรับคนที่สูงอายุนะคะ50 up ไปแล้วในช่วงนี้ถือว่ายังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงยังไม่มีโรคอะไรเข้ามารุมเร้าในช่วงเดือนเมษายนนี้ใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆได้นะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภเขาบอกว่า ชาวราศีกุม จะพูดว่ามีโชคลาภเลยทีเดียวไม่ได้เขาต้องเรียกว่าทุกขลาภ ถ้าคุณมีโชคลาภเข้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะมีเรื่องเสียเงินปั๊บนะคะเพราะฉะนั้นมีโชคลาภเข้ามาแค่เพียงเงินผ่านมือแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีก็ไม่มีเรื่องเสียเงิน แต่ถ้ามีโชคลาภถูกหวยไม่ว่าคุณจะถูกมากก็เสียเงินเยอะถูกน้อยก็เสียเงินน้อยเพราะมันเป็นทุกขลาภนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงให้ ใครที่ดูดวงกับ ใน YouTube เนี่ยเป็นแฟนเพจของมาดามประจำ จะให้สังเกตดูนะคะว่าเคล็ดลับเสริมดวงไพ่เคล็ดลับเสริมดวงของมาดามเนี่ย 95% แม่นมากที่จะบอกเกี่ยวกับว่า ชาวราศีนั้นๆต้องกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วต้องป้องกันเกี่ยวกับเรื่องใดนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเนี่ย เขาจะเตือนให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ใบแรกอ้าวเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันพุธนะคะ17จบในวันพุธ วันพุธปีนี้ตั้งแต่วันที่1เมษาถึง15เมษาเป็นธงชัย วันที่16เมษาปีนี้จนกระทั่งถึงวันที่15เมษาปีพุทธศักราช 2567 เป็นอธิบดี เพราะฉะนั้นวันพุธดีมา2ปีแล้ว โดยเฉพาะใครที่เกิดราศีกุมแล้วเกิดวันพุธด้วย ถือว่ายิ่งดีมากเลยนะคะ ให้คุณสวดพระคาถาประจำวันพุธ 17 จบ ในช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเพื่อเสริม เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับด้านคำพูด จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าคำพูดคำจาของชาวราศีกุมจัดว่าโดดเด่นมากเลยมากเลยทีเดียว แต่ทีนี้ถ้าเรามาสวดพระคาถาประจำวันพุธ 17 จบในวันพุธเสริมเรื่องอะไร ครึ่งเดือนแรกธงชัยเสียพูดอะไรก็เป็นชัยชนะ พูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อถือ พูดอะไรก็ประสบความสำเร็จ ไป present งาน คนอื่นอาจจะมีการแย่งกันหลายคนแต่เราจะได้นะคะ พอครึ่งเดือนหลังเป็นอธิบดีประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีลาภยศสรรเสริญ มีเกียรติยศชื่อเสียงเกิดขึ้น มีคนเมตตานะคะ มีคนเมตตาผลักดันส่งเสริมเรา เป็นอธิบดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปสมดทุกอย่าง ดีไปสมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสวดไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันพุธหรือไม่วันพุธก็ตาม แต่บอกว่าสำหรับปีนี้แล้ววันพุธดีมากเลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าอีก2หัวข้อมาอีก1หัวข้อซิว่า ไพ่จะให้เคล็ดลับเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องอะไร เขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันอังคาร10จบ โทษทุกภัยทายเสาร์และทีนี้วันอังคารเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ <coughs> การงานเราให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในช่วงเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาในวันอังคาร ที่ให้สวดในวันอังคารเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่สวดพระคาถาประจำวันเสาร์แสดงว่าเรื่องงานของเรามีปัญหาติดขัด หรือมีปัญหาที่จะต้อง สมมุติว่ายื่นโปรเจกต์ไปแล้วรอไปก่อน ผัดวันประกันพรุ่งหรืออาจจะเอาโปรเจกต์เราไปดองไว้ที่อื่นไม่ได้สนใจเราสวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันอังคารให้การงานของเราไหลลื่นปัดเป่า โทษทุกภัยทายเสาก็ให้ปัดเป่าภัยพิบัติต่างๆการล่าช้าอุปสรรคต่างๆที่มันมาขัดขวางเนี่ยให้ออกไปให้หมดสิ้นให้การงานเราราบรื่นให้คำพูดเราเนี่ยมีพลังนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะทีนี้มาดูว่าอีกหนึ่งหัวข้อเขาให้เสริมเรื่องอะไร เขาบอกว่าให้จุดเทียน6เล่มนะคะบูชาเจ้าที่ ถ้าใครไม่ได้มีติจุเอียะใครไม่ได้มีเจ้าที่ก็ให้ไปจุดกลางแจ้งหน้าให้พ้นชายคาบ้านนะสมมติว่าบ้านใครอ่ะมีรั้วบ้านแต่ว่าไม่มีหลังคาเป็นที่โล่งๆยิ่งดีเลยเราก็ไม่ต้องให้คนเห็นแต่ถ้ามันไม่มีมันมีหลังคาหมดเราก็ต้องออกไปให้พ้นชายคาบ้าน แล้วหาถาดสัก ใบหนึ่งนะคะจุดเทียน6เล่มปักเอาไว้อย่างน้อยๆก็ต้องหามีกระถางธูปหน่อยนะจุดเทียนแล้วเราก็ต้องจุดธูปด้วยไหว้เจ้าที่ก็ธูป5ดอกนะคะ บูชาเจ้าที่จุดเทียน6เล่มบูชาเจ้าที่อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆให้ทำในวันอาทิตย์ ในช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19 น.เพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ วาสนาบารมี เพราะฉะนั้น สำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมหรือลัคนากุม ควรที่จะทำเพื่อส่งเสริมให้คุณมีเกียรติยศชื่อเสียงมีวาสนาบารมี การมีบารมีเนี่ยเวลาคนใส่ร้ายป้ายสีเราหรือคนคิดร้ายคิดไม่ดีต่อเราหรือขัดแข้งขัดขาเราเขาทำอะไรเราไม่ได้นะเพราะบารมีเรามีบารมีแล้วเราจุดเทียน6เล่มเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยพบทางสว่าง ใครที่กำลังทำให้ชีวิตเรามืดมนเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดับดาวรุ่งต้องพูดงี้ อาจจะกำลังเจอคนดับดาวรุ่งหรือสกัดดาวรุ่ง แต่เราจุดเทียน6เล่มดับยังไงสกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ ดวงมันจะเฮงสักอย่างนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมทำนะคะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือทำทั้งหมด3อย่างก็ถือว่าดีกับตัวคุณเอง เรามาดู เลขมงคลหรือ ตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีกุมว่าจะได้เลขอะไรนะคะชาวราศีกุมหรือลัคนากุมตัวเลขมงคลเลขแรกเลข8เลข7และ เลข6นะคะ8 7 6ในที่นี้8กับ7เนี่ยเป็นคู่มิตรนะ แต่8กับ6หรือว่า7กับ6ไม่ควรเอามาคู่กันแต่ว่ามันเป็นเลขมงคลถ้าเกิดว่าเราจะเอา เลขใดเลขหนึ่งก็ได้หรือถ้าเลขนี้จะเอาไปแทงหวยก็ได้นะคะสุดแล้วแต่ สำหรับ ชาวราศีกุมมาดามก็เน้นนิดนึงนะคะว่าให้ระวังเรื่องการเงินด้วยนะคะการเงินอาจจะเป็นช่วงของการที่ว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะในช่วงนี้นะคะมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะมีรายได้เข้ามามากน้อยแค่ไหนก็ตามชาวราศีกุมต้องรู้จักแยกเก็บในบัญชีที่ไม่มีแอปต่างๆเราบางคนเราทุกคนเหมือนกันหมดขี้เกียจไปธนาคาร เพราะฉะนั้นเราควรมีบัญชีบัญชีหนึ่งที่เราแยกเก็บไว้มันจะทำให้เราตรงนั้นอะเก็บได้นานที่สุดนอกจากจำเป็นจนถึงที่สุดจริงๆเราถึงจะไปเบิกออกมาเพราะนั้นก็เนี่ยแหละวิธีการเก็บเงินของมาดามมาดามก็จะทำแบบนี้นะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ